ครับสรรหาแต่แดกวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆนะครับ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีไข่ หน่อไม้เส้นแล้วก็กระเทียมครับ ต่อไปดูวิธีการทำครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมครับ ครับกระเทียมหอมแล้วก็ใส่ไข่ไปผัดครับ ครับไข่เริ่มสุกก็ใส่หน่อไม้ไปผัดครับ ต่อไปปรุงรสก็น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ผัดครับ ครับผัดให้แห้งก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผัดหน่อไม้ใส่ไข่ง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์